เจ้าหญิงมาเรียเทเรซาแห่งราชวงศ์บูบงปามาสิ้นพระชนม์ด้วยอาการประชวรจากการติดเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในกรุงปารีสรวมพระชันษา 86 ปี ส่วนสถานการณ์ที่อิตาลีมีผู้เสียชีวิตวันเดียว 919 ราย ติดเชื้อรายใหม่ 5.9 พันราย ส่งผลมีผู้ป่วยรวม 8.64 หมื่นคน ขณะที่อเมริกาดาราดังทอมแฮงค์และภรรยาวัย 63 ปีปลอดเชื้อแล้ว หลังเข้ารับการรักษาที่ออสเตรเลียเข้าพักที่บ้านพักในนครลอสแองเจลิสส่วนประเทศไทยสธ.แถลงผลผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 109 ราย ส่งผลยอดรวมป่วยสะสม 1,245 ราย โดยตรวจพบเชื้อ 53 ราย เกี่ยวข้องผู้ป่วยเดิม 39 ราย จากผู้เดินทางจากต่างประเทศ 8 ราย และกลุ่มแออัด 7 ราย ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ 11 ราย อย่างไรก็ตามมีผู้ป่วยที่วิกฤตรวม 17 ราย และเสียชีวิตเพิ่มอีก 1 เป็น 6 ราย จากภาวะโรคเบาหวานแทรกซ้อน ด้านที่ปัตตานีผู้ว่าสั่งเข้มปิดเมืองห้ามคนเข้าออกหลังมีผู้ป่วยรวม 33 รายชาวบ้านบางบอนนับร้อยคนเข้าปิดล้อมคลินิก หลังทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ส่งตัวผู้ป่วยติดเชื้อเข้ารักษา สุดท้ายต้องให้รถพยาบาลรับออกนอกพื้นที่หวั่นเกิดผลกระทบรุนแรงต่อต้าน ด้านนายแพทย์ทวีสินโฆษกสบคบอกคนไทยด้วยกันไม่ควรที่จะรังเกียจ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการจัดสมดุลทางความรู้สึก ความคิดและการให้ความรู้ ขณะที่โรงพยาบาลจุฬาเตรียมให้บริการตรวจเชื้อโควิด -19 โดยจุฬาโควิด -19 Strip Test จันนี้ บอกไม่เกิน 15 นาทีรู้ผลลงทะเบียนนัดเพื่อรับบริการนายกสั่งหาสาเหตุไข่ไก่ราคาแพงเร่งด่วน โดยนางนฤมลโฆษกรัฐบาลบอก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับนโยบายเร่งด่วนเรื่องไข่ไก่ราคาแพง พร้อมให้หาทางออกด้วยความเป็นธรรมกับผู้ซื้อและผู้ขาย และไม่อยากใช้มาตรการรุนแรง ด้านนายสุชาติรองปลัดกระทรวงพาณิชย์บุกจับบริษัทกนกฟาร์มที่นครสวรรค์หลังพบขายไข่ไก่เกินราคาควบคุมและเตรียมจำหน่ายในปริมาณ 1.2 ล้านฟอง ส่วนสสวีระกอบจากพรรคพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์งดนำไข่ไก่มาจำหน่ายวันละ 100,000 ฟองที่บริเวณหน้าที่ทำการพรรคหลังถูกท้วงติงอาจกลายเป็นแหล่งแออัด ประชาชนแห่ลงทะเบียนของรัฐรับมาตรการเยียวยา 5,000 ใน 3 เดือน ส่งผลเว็บเราไม่ทิ้งกันล่มตั้งแต่เริ่มเปิดในเวลา 18 นาฬิกากับข้อความสุดท้ายว่าดำเนินการไม่สำเร็จส่วนกระทรวงการคลังบอกไม่ต้องรีบและแย่งกัน เพราะทางกระทรวงคลังกำลังของงบจากรัฐบาลเพิ่มเติมอีก ขณะที่ซุปเปอร์โพลเผยประชาชน 85.3% ชื่นชมมาตรการของรัฐบาลที่ช่วยลดราคาก๊าซหุงต้มและ 84.2% ที่ช่วยลดราคาน้ำมัน ส่วนมาตรการที่ปลื้มไม่ถึงครึ่งคือมาตรการดูแลความปลอดภัยของแพทย์และบุคลากรสาธารณสุข ตำรวจสภ.บ้านดู่จังหวัดเชียงรายจับหนุ่มสาวรวม 22 คนจัดปาร์ตี้ในโรงแรมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการตรวจค้นพบเหล้าเบียร์ยาเสพติดหลายประเภทพร้อมเงินสดอีก 2.3 แสนสอบสวนพบมีหัวโจกวัย 24 ปีเชิญชวนมางานปาร์ตี้ส่วนตัว 2 วัน 2 คืนดื่มหนักพบปัสสาวะสีม่วง